ขอกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะก็เป็นคำอวยพรนะคะจากท่านประธานคณะกรรมการจัดงานนะคะท่านสวนิตนิกุล
พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสมเด็จที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายสมเจตเป็นมงคล นายอำเภอสมเด็จ ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหลวงพ่อองค์ดำ อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวกาฬสินธุ์ พระภูมิปโลแห่งวัด ภูสิงห์อำเภอสังขขันหลวงพ่อพุทธไสยาแห่งวัด ภูข้าวอำเภอสังขันเจ้าพ่อสมเด็จอันเป็นที่เคารพสมหวังและสิ่งที่ท่านต้องการทุกประการขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นพรอันประเสริฐนะคะจากท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอสมเด็จและในลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ
นันทิวันตโน เอวังตวังวิชัยโย โห หิชัยยาสุชัยมังคะเรอปราสิตาภารังเกสิงเสมดาวิโภคะเร อภิเสกเจ สัพพพุทธานังอา
ค่ะและซึ่งในช่วงนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะก็จะนำพระพุทธคาถานะคะขอท่านผู้มีเกียรติ
คา ภา โต ปะโม ทัสสิสุโท โท จะสุเยทังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทังกินังมโน กัมมังปะเน เทเตปะทังกินังปะทังกินานิกัตตวา ระพันตาเต ปะทังคิเน
กันนะคะซึ่ง เราได้นิมนต์พระคุณเจ้านะคะจากทาง วัดศรียะสมเด็จนะคะวัดรังสีชัชวาลนะคะคณะสงฆ์และก็พระเถระเก้ารูปนะคะประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะคะซึ่งเป็นสิริมงคลนะคะแก่พี่น้องชาวอำเภอสมเด็จของเราสำหรับการเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะปีวอกนะคะท่านใดที่ผิดหวังในปีที่แล้วนะคะปีนี้เราเริ่มใหม่กันได้นะคะก็ในช่วงนี้นะคะหลังจากที่ พ่อแม่พี่น้องนะคะชาวอำเภอสมเด็จนะคะได้ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทางท่านประธานสงฆ์และก็พระเถระเก้ารูปนั้นนะคะก็จะได้ทำการประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะคะแก่ประธานในพิธีนะคะโดยท่านนายอำเภอสมเด็จนะคะซึ่งและก็ผู้ มาร่วมงานนะคะทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งก็มีทั้งท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพันตำรวจเอกวรากวราการนะคะบุญประคองผู้อำนวยการสถานผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสมเด็จนะคะท่านผอศักดิ์สิทธิ์แสงเมธีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสมเด็จประชานุเคราะห์นะคะ แล้วก็ทางท่านทีมงานของท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสมเด็จแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านรวมถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่